สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ก็จะให้อาจารย์เจี๊ยบมาเล่าถึงประสบการณ์ในการปิดงบการเงินนะครับ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีเนี่ยแหละ ก็มีอาชีพเป็นทั้งผู้ทำและผู้สอบนะฮะ ก็ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้อยู่ตลอดทุกวัน แต่ว่าในช่วงปิดงบนี่ถือว่ายุ่งเกี่ยวหนักนะครับ แล้วก็เจอมรสุมชีวิตมาเกือบทุก ๆ ปี ปีนี้อาจารย์เจี๊ยบก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ในเรื่องของการปิดงบในรอบปี หกสี่ นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ณกลางปี หกห้า แล้ว ให้อาจารย์เจี๊ยบมาเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับการที่เริ่มต้นใหม่ก็คือปิดงบเพิ่งเสร็จเมื่อคืน เช้านี้ก็เลยจะเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังครับว่าจากประสบการณ์ในรอบปี หกสี่ นี้อาจารย์เจี๊ยบได้พบอะไรบ้าง จากการที่คุณมาปิดงบได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากสมัยก่อน
ค่ะอาจารย์ก็ต้องก่อนที่จะไปพูดถึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างขอเท้าความถึงปัญหาที่เคยเจอได้ไหมคะ
อ่าโอเค ปัญหาของคุณ
ค่ะ ปัญหาที่เคยเจอในฐานะที่เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีหรือเป็นผู้จัดการบัญชีเลยนะคะคือปิดบัญชีไม่ทันค่ะ
อืมมันเกิดจากสาเหตุอะไรปิดไม่ทัน
โอ้เชื่อว่าหลายๆสำนักงานจะเจอกันเหมือนกันเลยนะคะคือปิดบัญชีไม่ทันเกิดจากสาเหตุหนึ่งเลยพนักงานค่ะที่มารับหน้าที่ปิดบัญชีช่วยเราเนี่ยไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ
แม้เราจะผลักดันเขาอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะอาจารย์ก็ก็ยังทำไม่สำเร็จ
อืมแต่บางคนก็สำเร็จใช่ไหม
นะคะ ใช่ค่ะไม่ใช่ทุกคน
แต่ว่าบางคนก็ไม่สำเร็จไง
ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็ส่วนที่สองค่ะพนักงานลาออกในช่วงของการปิดบัญชีพอดีเลย
เอาทำไมไปลาออกในช่วงปิดงบ
อาจจะลาออกเพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวค่ะซึ่งหรือปัญหาอะไรหลายๆอย่างพอลาออกตรงนี้แน่นอนแหละค่ะกระทบกับเจ้าของสำนักงานบัญชีอยู่แล้วเพราะว่าอ้าวแล้วงานที่เหลืออยู่ใครจะทำ
แล้วถ้าไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวมีไหมว่าเห็นใกล้ปิดงบแล้วทำงานหนักกูออกแม่งเลยอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ส่วนใหญ่ไม่ค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วยกันค่ะ
ไม่นะ อ๋อโอเคอ่ะโอเคพนักงานลาออกอ่ะทำให้กำลังการผลิตเราเนี่ยมีน้อยลง
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็พนักงานอาจจะไม่มีประสิทธิภาพบางคน
อะฮะ
อืมแล้วยังไงครับ
ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ส่งผลให้ปิดบัญชีไม่ทันในช่วงของหน้างบการเงินถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคแล้วปีนี้อาจารย์เจี๊ยบได้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงจากปัญหาดังกล่าวที่ว่ามาสองข้อเนี้ย
ค่ะปีนี้ก็เลยมานั่งนึกเออเราเคยทำแบบนี้มาร่วมสองปีแล้วเนาะแล้วก็เจอปัญหาทั้งที่มีงบการเงินที่ทันบ้างล่ะงบการเงินที่ล่าช้าบ้างล่ะเกิดจากปัจจัยหลายๆสาเหตุ
อย่างนี้ผมถามนิดนึงทำไมอาจารย์เจี๊ยบบอกสองปีเท่านั้นเองอ่ะสำนักงานบัญชีอาจารย์เจี๊ยบนี่เป็นเด็กทารกอยู่เลยอ่ะสองปีนี่ยังไม่ไปโรงเรียนเลยนะช่วยบอกหน่อยฮะทำไมสองปียังงง
ไม่ใช่นะคะ คือสำนักงานอ่ะเปิดมาสิบปีแล้วแค่สองปีมาเทสเท่านั้นเองค่ะว่าหากเราให้ความรู้พนักงานโดยการตีกลับข้อมูลไปให้ความรู้แล้วพนักงานก็ไปปฏิบัติตามแล้วส่งมาให้เราตรวจเนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็นยังไงนะคะแล้วพนักงานมีความรู้มากขึ้นแปลว่าปีถัดมาจะไม่ผิด
เราจะไม่เหนื่อย
เราจะไม่เหนื่อยปรากฏว่าอ้าวมาถึงปีถัดมาปีที่สองอ้าวผิดเหมือนเดิมเลย
เออ ลักษณะการผิดมันผิดยังไงเวลาที่ เราตรวจแล้วส่งให้ผู้ช่วยผู้สอบบัญชีไปทำงานเนี่ย
ค่ะอาจารย์มันจะอยู่ในช่วงของบางทีอาจจะมีความเร่งรีบเนาะส่งไปสิบประเด็นแก้ไขมาแค่หกเจ็ดประเด็น
อืม
สามประเด็นหลุดไปหรือการแก้ไขก็ผิดบ้างล่ะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม บอกให้แก้จุดนี้แต่ไปแก้จุดนั้นอ่าไม่ตรงกับสิ่งที่บอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมันยังไงมันทำให้ช้าอย่างงานลักษณะงานมันจะช้ายังไง
ช้ากว่าเขาจะแก้เสร็จส่งมาให้เราตรวจ
อืม
แล้วเราตรวจเสร็จอ้าวไม่ครบตีกลับไปแก้ใหม่กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยใช่ค่ะอาจารย์
แล้วเราต้องนั่งรอ เรานั่งรอแล้วเป็นไง งานเก่างานใหม่เข้ามา
เราก็ไม่ เราก็ไม่สามารถที่จะรอได้ กว่าเขาจะแก้เสร็จเราก็เลยไปหยิบบริษัทอื่นมาตรวจก่อน
อืม อืม
พอตรวจก่อนก็จะพบว่าผิดอีกแล้วแหละมันไม่มีบริษัทไหนที่แบบจะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
อืม อืม
เราก็ตีกลับอ่ะโอเคตีกลับไปอีกละ บริษัทที่เคยเคยตีกลับก่อนหน้านั้น
กลับมา
กลับมา
อืม
เฮ้ยตรวจถึงไหนแล้ว <laughs> เราต้องมานั่งระลึกชาติ
อืม อืม
นะคะก็จะเสียเวลาในการนั่งนึกนั่งคิดอีกทำนองเนี้ยค่ะ
และ และยิ่งผู้ช่วยผู้ปิดบัญชีของอาจารย์เจี๊ยบมีหลายคนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบจะต้องมานั่งรอค้างก็อาจจะนึกและจำมันไม่ได้ทั้งหมด
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
อ่ารอบนี้เลยเป็นยังไงรอบนี้
โอ้โหรอบนี้เราพอดีได้ไปคุยกับทางผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะเคยมีปัญหาลักษณะนี้บ้างไหมจะแก้กันยังไงนะคะทางผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำมาว่าเฮ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบควรตรวจเฉพาะประเด็นสิพี่อ่ะเคยมีปัญหาคล้ายๆเจี๊ยบมาก่อนเลยนะแล้วตอนนี้พี่มาตรวจเฉพาะประเด็น ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางด้านภาษีอากรหรือบัญชี
อืม
นะคะทำให้ปิดบัญชีได้เร็วขึ้นและไม่มีปัญหาทั้งบัญชีและสรรพากรเลย
อืม ก็คือมองเฉพาะประเด็นแล้วแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะมองเฉพาะประเด็นนี้เราต้องมองทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ออกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องไปรู้ก่อนว่าไอ้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงส่วนไหนคือยิบย่อยไม่ต้องสนใจมากนักไม่ได้มีสาระสำคัญเลย
อืม อืม
ส่วนไหนที่ควรจะต้องลงในสาระสำคัญเช่นรายได้ผิดพลาดเงินเดือนผิดพลาดค่ะ
อืม อันนี้ก็เลยทำให้ สามารถทำงบการเงินได้ทันเวลา และมีอีกไหมในเรื่องของการมีมุมมองใหม่แล้วมันมีอะไรอีกมาช่วยให้อาจารย์เจี๊ยบปิดงบได้ทันเวลา
ใช่ค่ะ ค่ะจากปัญหาที่กล่าวไปใช่ไหมคะว่าพนักงานลาออกด้วย
อืม อืม
ในช่วงของการปิดบัญชีปีนี้ทำยังไงอาจารย์เจี๊ยบก็เลยบอกว่าอ่ะในเคสแรกก่อนว่าตีกลับให้พนักงานแก้ไขปีนี้แก้โดยการ แก้เองเลยไม่ตีกลับละ <laughs> แก้เองไม่ตีกลับละสองนะคะพนักงานลาออกในช่วงของการปิดบัญชีทางอาจารย์เจี๊ยบก็เลย
แก้เองอ่า โอเค
จะทำยังไงดีล่ะลองเอาหุ่นยนต์ค่ะอาจารย์
อืม
มาช่วยในงานปิดบัญชีไม่ว่าจะเป็นการคีย์ขายการกระทบยอดการคีย์ bank statement เพราะเดี๋ยวนี้ธุรกิจหลายๆธุรกิจไม่รับเงินสดแล้ว
อืม
คือ transaction ใน statement ค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
นะคะ โอ้โหหุ่นยนต์ช่วยได้ดีเลยทีเดียวกลายเป็นว่าไม่มีข้อผิดพลาดทำงานได้เร็วนะคะสั่ง
อืม
run ตอนกลางคืนเลยเช้ามาเรามานั่งตรวจเอ๊ะหุ่นยนต์ทำเสร็จหรือยังแล้วก็ข้อมูลถูกต้องไหมมันเลยทำให้ เราคิดว่าเออแม้พนักงานจะลาออกก็ไม่ค่อยมีผลกระทบสักเท่าไหร่เพราะเราเอาหุ่นยนต์มาแทนที่ในงานบางงานในงานบางตำแหน่งค่ะ
อืม อืม ดังนั้นนะครับในรอบปีนี้นี่อาจารย์เจี๊ยบถือว่าได้มีการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่นะในการเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีนะครับก็ทำให้งานที่เราต้องการให้มันเสร็จเนี่ยมันก็เสร็จตามเวลาที่เราต้องการนะครับ เราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ครับไหนๆแล้วก็คือเราไม่ได้เปิดคอร์สปิดบัญชีและออกงบการเงินด้วยโปรแกรม Express มาประมาณสามปีกว่าๆแล้วนะครับเนื่องจากติดโควิดกันเนี่ยแหละ ก็เลยบอกว่าจะเปิดเป็นรุ่นที่ยี่สิบครับคือเปิดมาแล้ว สิบเก้าจุดห้า รุ่น สิบเก้าจุดห้า รุ่นเลยนะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า นี้นะครับจะเปิดคอร์สปิดบัญชีและออกงบการเงินด้วยโปรแกรม Express รุ่นที่ยี่สิบครับและเราเก็บค่าอบรมแค่เพียง หกพัน บาทเท่านั้นใครที่อยากจะรู้ว่าการปิดบัญชีทำยังไงบ้างตั้งแต่การสแกนในข้อมูลจากงบทดลองมามาปรับปรุงแก้ไข กรุ๊ปงบออกงบส่งกรมพัฒน์ส่งสรรพากรทำยังไงและให้มันทันท่วงทีคุณจะต้องรู้เรื่องราวที่ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วค่อยมาโฟกัสว่าอะไรที่เป็นสาระสำคัญและคุณค่อยทำมันจะได้ทำงานปิดบัญชีได้เร็วนะแล้วก็ผมก็คิดว่ามันเหมาะกับคนกลุ่มนี้ครับ คนกลุ่มที่อยากจะมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการบัญชี อยากจะเป็นผู้ช่วยการปิดบัญชีนั่นแหละหรืออยากจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นผู้จัดการบัญชีหรือเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยคุณจะต้องรู้เรื่องตรงนี้อาจารย์เจี๊ยบจะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาเล่าให้คุณฟังครับว่าอะไรที่เป็นสาระสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะอาจารย์มองให้เห็นถึงภาพรวม มองให้เห็นถึงจุดที่ควรให้ความสำคัญค่ะ เมื่อคุณเห็นในส่วนนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนละค่ะโดยภาพรวมงบการเงินคุณไม่ผิดแน่นอนทั้งประเด็นบัญชีและภาษีค่ะ
อืม ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีคนเขาอยากจะเป็นผู้ทำบัญชีอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเลื่อนขั้นไปขั้นที่สูงอยากจะมีรายได้สูงต้องมาคอร์สปิดบัญชีนี่อาจารย์เจี๊ยบให้เขาติดต่อยังไงดีครับ
ค่ะติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ at yellowtraining ค่ะ
โอเค